สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับ Winter Frost อีกเช่นเคยครับ ในซีรีส์ใหม่นี้นะครับ จะเป็นในเรื่องของ How to Warframe ซึ่งได้รับคำแนะนำมาจากลุงแมว หรือที่เรารู้จักในชื่อ Channel YouTube Uncle Cat อีกทีหนึ่งครับ สำหรับ How to วันนี้นะครับ จะเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับ Cephalon Simaris ซึ่งจะแบ่งหัวข้ออธิบายได้ดังนี้ครับ หัวข้อที่ หนึ่ง วิธีการเก็บแต้มสแกนของ Cephalon Simaris หัวข้อที่ สอง วิธีการเข้าห้องทดสอบหรือห้องฝึก skill หัวข้อที่ สาม วิธีการฝึกก่อนการเลื่อนขั้น Mastery Ranks และหัวข้อที่ สี่ จะเป็นในส่วนของการอธิบายของที่ใช้แต้มสแกนแลกครับ เราก็มาเริ่มด้วยวิธีการเก็บแต้มสแกนของ Cephalon Simaris กันนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องสำเร็จ Quest The New Strength และ Stolen Dreams ก่อนครับ เพื่อที่จะปลดล็อกเครื่องแลกเปลี่ยนแต้มและภารกิจประจำวันของ Cephalon Simaris ครับ โดยการเก็บแต้มจะสามารถทำได้ดังนี้ครับ หนึ่ง ใช้ Synthesis Scanner ในการสแกนศัตรูหรือสิ่งต่างๆในด่านครับ สอง รับภารกิจรายวันของ Cephalon Simaris และ สาม ได้รับแต้มโดยเพื่อนใน squad ทำภารกิจรายวันของ Cephalon Simaris ครับ โดยการรับภารกิจล่ะครับ เราต้องไปที่ห้อง Sanctuary ที่อยู่บนชั้น สอง ของทุกเรเลครับ คุยกับ Cephalon Simaris เพื่อรับเป้าหมายมา และเราก็ต้องไปทำการสแกนเป้าหมายนั้นให้ครบครับ กับจำนวนที่กำหนดไว้ในแต่ละวัน เพื่อที่เราจะได้รับแต้มครับ และการหาเป้าหมายในด่านต่างๆนั้นนะครับ ถ้าด่านไหนที่เข้าไปและเป้าหมายที่ต้องทำการสแกนมีอยู่ในด่านนั้น Cephalon Simaris ก็จะบอกเราในด่านครับ และเราก็ต้องค้นหาว่าเป้าหมายอยู่ที่ไหนของด่านครับ ซึ่งวิธีการหาเป้าหมายนั้น ผมก็ได้ทำไว้ในคลิป Warframe Quest The Series ตอน The New Strange ในนาทีที่ สองจุดสองห้า ครับ เมื่อเราสแกนเสร็จในแต่ละครั้ง เราก็จะได้แต้มมาครับ และเมื่อเราทำครบแล้วครับ เราก็ต้องมาส่ง quest กับ Cephalon Simaris เพื่อรับรางวัลครับ และนี่ก็คือวิธีการหาแต้มสแกนของ Cephalon Simaris ครับ ต่อมาครับจะเป็นในเรื่องของวิธีการเข้าห้องทดสอบ หรือห้องฝึก skill นั่นเองครับ โดยการเข้าห้องนั้นได้ เราต้องไปแลกกุญแจ Simulacrum Access Key มาก่อนครับ ซึ่งกุญแจที่ว่าจะต้องทำการใช้แต้มสแกน ห้าหมื่น แต้มในการแลกมาครับ และเมื่อเราทำการแลกมาแล้วครับ เราก็จะสามารถเข้าห้อง Simulacrum หรือห้องทดสอบ skill ซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายของทางเข้าห้อง Cephalon Simaris นั่นเองครับ โดยศัตรูที่เราจะเลือกมาทดสอบได้ครับ คือศัตรูที่เราทำการสแกนครบตามจำนวนที่ระบุไว้ใน Codex ครับ ถึงจะเลือกออกมาฝึกได้ ในส่วนที่ สาม ครับ วิธีการฝึกก่อนการเลื่อนขั้น Mastery Rank ในการทดสอบก่อนเลื่อนขั้นจริงครับ จะอยู่ในห้องเดียวกับ Cephalon Simaris ครับ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับคอนโซลที่เข้าห้องทดสอบ skill ซึ่งในการเลื่อนขั้นนั้นนะครับ จะมีผลหลายอย่าง เช่นการปลดล็อกอาวุธ รวมถึงแต้มซื้อขาย แต้ม Syndicate แต้มสแกน และแต้ม Void Trace ที่มากขึ้นอีกด้วยครับ โดยการเข้าห้องฝึกซ้อม Mastery Rank ครับ ก็ต้องหา rank ล่าสุดของเราก่อน ซึ่งจะแบ่งช่องละสาม rank เพื่อนๆก็ต้องนับไปครับว่าเราอยู่ rank ไหนกันแล้ว และเมื่อเราเจอแล้วนะครับ ช่องที่อยู่ทางซ้ายของเราก็คือ rank ต่อไปของเรานั่นเองครับ ซึ่งถ้าเรามีค่าประสบการณ์เต็มแล้วครับ เราจะสามารถเลือกได้เลยว่าจะสอบ หรือจะฝึกก่อนครับ ถ้าเลือกสอบเลยก็จะต้องเลือกตัวเลือกแรกครับ ถ้าเลือกฝึกก่อนก็ต้องเลือกอันที่สองครับ และในส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของการอธิบายของที่ใช้แต้มสแกนแลกครับ ซึ่งการแลกแต้มสแกนนะครับ จะสามารถแลกได้ที่เครื่องหลัง Cephalon Simaris มีรายละเอียดดังนี้ครับ Synthesis Scanner ยี่สิบห้า อัน ราคา ห้าพัน เครดิต Kinetic Chiffon Tab ห้า อัน ราคา ห้าพัน เครดิต ตราของ Cephalon Simaris ราคา สองหมื่นห้าพัน แต้ม จะเป็นตราที่เอาไว้ประดับเฉยๆครับ Madurai Vaseline Naromon Transmute Core เป็น mod ที่จะล็อกสัญลักษณ์เมื่อเราสร้าง mod ใหม่ครับ Cross Matrix Widget มีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ จะทำให้เมื่อเราสแกนมีโอกาสได้แต้มสแกน สอง ครั้งในครั้งเดียวครับ Soul Battery Widget จะทำให้สแกนครับได้ไม่จำกัดเลย ซึ่งแนะนำให้ซื้อเป็นอันดับแรกเลยครับ Vector Threat Widget จะเพิ่มความเร็วในการสแกน Detect Vulnerability เป็น mod ที่จะทำให้ Sentinel Helos แสดงจุดอ่อนของศัตรูที่เราทำการสแกนครบแล้วใน Codex ครับ Energy Conversion เป็น mod ที่จะทำให้เมื่อเราเก็บ Energy Orb แล้ว จะเป็นการเพิ่ม Power Strength สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการใช้สกิลต่อจากที่เก็บ Energy Orb ทุกครั้งครับ Health Conversion เป็น mod ที่ทำให้เมื่อเราเก็บเลือดครับ เราจะเพิ่ม Armor สูงสุดเป็นจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ แต้ม เป็นจำนวน สาม เกราะด้วยกัน และเมื่อเราโดน damage ครับ เกราะจะหายไปหลังจากที่โดน damage สาม วิ Looter เป็น mod ที่ทำให้ Sentinel Carrier สามารถทำลายกล่องที่อยู่ใกล้สูงสุด ห้าสิบ เมตรครับ ซึ่งมี cooldown สาม วิ Simulacrum Access Key จะเป็นกุญแจเข้าสู่ห้องฝึกซ้อมนั่นเองครับ Simaris Helos Skin เป็น skin ของ Sentinel Helos ครับ Simulor Blueprint Helical Blueprint Exilus Adapter Blueprint ซึ่งเป็นตัวเปิดช่องข้างออร่าครับ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของ How to Warframe ตอนห้องของ Simaris ในตอนหน้านะครับ เพื่อนๆอยากให้ผมทำ How to ในเรื่องอะไร ก็สามารถ Request กันเข้ามาได้ครับ แต่ต้องบอกไว้นะตรงนี้เลยนะครับว่า ถ้าเรื่องไหนที่เพื่อนๆ Request มา เป็นเรื่องที่สามารถสื่อสารในการพิมพ์ตอบได้ ผมก็จะทำการพิมพ์ตอบในคอมเมนต์แล้วกันนะครับ เพราะถ้าทำเป็นคลิปก็จะดูสั้นไป อาจจะได้ข้อมูลไม่เต็มที่ครับ เพราะส่วนมากผมจะโยงข้อมูลที่เพื่อนๆ request มาครับ เข้ากับสิ่งที่เกี่ยวข้องกัน จะได้เป็นการต่อเนื่องในเนื้อหาและความเพลิดเพลินครับ หวังว่าวันนี้เพื่อนๆคงจะได้รับเนื้อหารวมถึงความสนุกเพลิดเพลินครับ แล้ววันนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครับในคลิปหน้า สวัสดีครับ